เรื่องราวในวงการบันเทิงที่เราจะเจาะลงไปนะสืบเนื่องมาจากน้องญดาค่ะคุณผู้ชมค่ะนางเอกสาวคนนี้ที่กำลังโด่งดังมากๆเนี่ยเขาออกมาให้กับสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่าตอนนี้เนี่ยน้องโสดแล้วยังไงต่อเล็กซี่น้องญดาโสดอ้าวแล้วที่คนเขาเชียร์เชียร์กันญดากับไมกี้ล่ะยังไงคะปณิดาล่ะเอ่อปณิดาเนี่ยนะฮะเป็นบ้านจิ้นเป็นด้อมจิ้นคู่น้องไมกี้ปณิธานนะฮะกับน้องญดานั่นเองค่ะซึ่ง คู่นี้เล่นละครกันและเคมีเข้ากันดีมากจนมีบ้านด้อมจนมีคู่จิ้นบ้านจิ้นนะที่เขาบอกว่ามันเหมาะสมกันมากๆกับปณิดานะฮะแต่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 อย่างที่บอกว่าแล้วยังไงอยู่ดีๆเนี่ยน้องญดามาบอกว่าตอนนี้เนี่ยโสดนะคะไม่มีคนคุยเลยค่ะน้องญดาซึ่งคนก็บอกว่าพี่เล็กซี่มันเป็นไปได้หรอแหมญดาสวยขนาดนี้เนาะญดาน่ารักขนาดนี้นะแล้วเขาจะโสดจริงหรอคะอ้าวคุณคะเราเนี่ยมาเจาะลึกกันเรื่องนี้กันดีกว่าว่าคนที่น้องญดาเป็นคนที่สดใสนะ เป็นคนที่อยู่ใกล้ใครเนี่ยหลายๆคนก็หลงรักอยู่ใกล้ใครแล้วก็มันเหมือนโลกทั้งใบอ่ะคุณผู้ชมมันเป็นสีชมพูพาสเทลมันเป็นสีหวานหวานมันเป็นสีที่น่ารักสีลูกกวาดสีลูกอมที่มันดูสดใสนะฮะใครอยู่ใกล้เชื่อแน่ว่าอ่อนละทวยและหลงรักไปตามๆกัน และหนุ่มที่อยู่ใกล้อย่างน้องไมกี้หนุ่มจอมกวนของเล็กซี่ค่ะมีโอกาสเข้าไปส่องในโซเชียลของน้องไมกี้หลายครั้งนะก็ถูกน้องตกในทุกๆครั้งเลยค่ะและทุกครั้งที่น้องไมกี้กับน้องญดาเนี่ยนะฮะโคจรมาเจอกันในโซเชียลต่างๆเนี่ยเราจะเห็นถึงความน่ารักในโมเมนต์หลากหลายโมเมนต์เลยถึงบอกว่าเราจะมาเจาะลึกกันตรงนี้ว่าแล้ว เขาเป็นแฟนกันหรือเปล่า เขากำลังคุยกันหรือเปล่า จากในละครเนี่ยเขาจิ้นจิ้นกันแล้วนอกจอมันจะเป็นเรื่องจริงได้หรือเปล่านะคะคืออย่างที่บอกแหละเราเข้าใจว่าน้องญดาเนี่ยเขาก็จะบอกว่าตอนนี้โสดสนิทค่ะไม่มีคนคุยคำว่าไม่มีคนคุยในที่นี้เนี่ยมันหมายความว่าไม่มีคนคุยในฐานะ แฟน แต่น้องไม่ได้บอกว่าไม่มีคนคุยในฐานะอื่นๆนะคะไม่มีคนคุยในฐานะกำลังศึกษาดูใจกันอยู่ไม่มีคนคุยในฐานะเพื่อนสนิทไม่มีคนคุยในฐานะพี่น้องที่สนิทสนิทน้องไม่ได้บอกนะแต่น้องบอกว่าไม่มีคนคุยเพราะตอนนี้เนี่ยโสดสนิทนั่นเองค่ะซึ่ง น้องไมกี้ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกหนึ่ง choice นะฮะหนึ่งกระแสข่าวออกมาแล้วกันว่าน้องไมกี้เนี่ยนะฮะก็ค่อนข้างสนิทกับน้องญดา นะฮะกับการสนิทเนี่ยหลายคู่แล้วจิ้นกันในจอละครเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมในชีวิตจริงเนี่ย เริ่มปลูกต้นรักกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนวันหนึ่งพร้อมค่อยมาเปิดตัวอ่ะเห็นได้จากน้องเจมมาจำได้ไหมคุณผู้ชมน้องเจมมากับน้องพายเนี่ยนะฮะก็เขาก็ปลูกต้นรักกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้นะหรือแม้แต่คู่ของน้องหมากปรินน้องคิมเบอรี่น้องยาย่าน้องณเดชน์อารมณ์ประมาณแบบนี้เล็กซี่ก็มองไปแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะมองข้ามช็อตไปว่าไมกี้กับญดาเนี่ยเขาก็เป็นคู่ที่ค่อนข้างสนิทกันอย่างมากนะและเชื่อแน่ว่าในละครเนี่ยที่จบไปแล้วเนี่ยนะคะอาจจะมีผลงานใหม่ๆที่ไมกี้จะคู่กับญดาและความสนิทก็อาจจะสนิทสนมกันมากยิ่งขึ้นตอนนี้ มีน้องๆนักข่าวเนี่ยบุกวังนะฮะวังจุฑาเทพและนะฮะวังดวงใจเทวพรหมและซึ่งก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปช่วยเล็กซี่สังเกตว่าสรุปแล้วไมกี้กับญดาเนี่ยเขาเนี่ยกำลังคุยคุยกันอยู่หรือเปล่านะฮะส่วนคุยคุยกันอยู่ก็ไม่ได้หมายความว่า จะเป็นแฟนกันนะคุยคุยกันอยู่อาจจะหมายความว่า กำลัง สนิท กำลัง รู้จักกันมากขึ้นกำลังที่จะเริ่มต้นสถานะหรือความสัมพันธ์ที่มันไปในทิศทางที่ดีขึ้นถึงแม้ว่าจะเป็นสถานะเพื่อน พี่น้องก็ตามเหอะนะฮะแต่ตอนนี้ค่ะก็ยังคงเชียร์อยู่ละกันเอาเป็นว่าไมกี้กับน้องญดาเป็นคู่ที่ค่อนข้างเข้ากันได้ดีมากๆตอนนี้เนี่ยนะฮะต่างคนต่างโสดกันไปก่อนในอนาคตอยู่โหมดไหนเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะส่วนแฟนเนี่ยนะฮะก็ถ้าสมมติญดาจะพิจารณาแฟนก็ขอให้พิจารณาไมกี้ปณิธานด้วยนะคะหนุ่มคนนี้น่ารักมากๆจริงๆเล็กซี่ขอ cheer up เลยค่ะและคุณผู้ชมล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างสามารถส่งข้อความมาบอกกันได้นะฮะว่าพี่เล็กซี่พูดถูกพี่เล็กซี่พูดผิดนะฮะเอาเป็นว่าอ่ะเป็นความรู้สึกของเล็กซี่ละกันนะคะ